ทางด้านตำรวจนะฮะภาค 3 นะครับได้บูรณาการนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมรับมือนะฮะชาวอีสานที่สิทะลักเข้ามากลับบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของนะครับผมในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นี้ครับ ที่บริเวณจุดบริการประชาชนนะครับตู้ยามศรีมงคลถนนสถิตพิมานการนะครับถนนนะฮะอุบลวารินนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับพลตำรวจโทฐากูล ณที่ศรีครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีประสงค์เรื่องเดชครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพันตำรวจเอกสุพจน์จงอุตสานะครับ เพิ่นเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบและคณะเพิ่นก็ได้ลงเยี่ยมพื้นที่นะครับผมลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจทหารและก็จิตอาสาพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับพร้อมทั้งได้ไปลงพื้นที่ในเทื่อนี้ก็ไปมอบน้ำดื่มนะพี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
ขนมกาแฟพาเย็นนะครับผมให้เจ้าหน้าที่ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ที่สิใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่นะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือ ขนมนี่กับกาแฟเนาะพี่กุ้ง
ค่ะ
และก็มีน้ำดื่มสะอาดน้ำนะครับ ทางด้านพลตำรวจโท ฐากูล ณที่ศรีครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เพิ่นก็ได้บอกว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้สิมีประชาชนนะครับผมได้เดินทางใส่รถใส่ถนนและก็เดินทางนี่เป็นจำนวนมากเลยเด้ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่นก็บอกว่าได้เน้นย้ำนะครับในการควบคุมเข้มความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยเฉพาะเรื่องของการเมาแล้วบ่ขับนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนซึ่งจะได้มีการควบคุมเข้มข้นนะครับระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 นะครับเพื่อเพิ่มความเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมายโดยให้ทุกพื้นที่นะครับได้ระดมสภาพกำลังวัสดุอุปกรณ์พร้อมทั้งยวดยานพาหนะ เตรียมแผนเผชิญเหตุนะฮะในการอำนวยความสะดวกทางด้านจราจรนะครับจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดคอยแก้ไขปัญหาการจราจรให้กับประชาชนที่เดินทางในห้วงเทศกาลปีใหม่นี้พร้อมทั้งได้มีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์นะครับให้ถือปฏิบัติกฎหมายและก็วินัยจราจรเมาแล้วบ่ขับบ่ขับรถเร็วและก็บ่ขับรถย้อนศรนั่นนะครับเขามีเสียงสัมภาษณ์ลองไปฟังเสียงเพิ่นเบิ่งครับ
ลดอุบัติเหตุจราจรทางถนนนะครับในช่วงการควบคุมเข้มข้น 7 วันนะครับซึ่งรัฐบาลก็มีเป้าหมายที่จะลดอุบัติเหตุให้มากที่สุดนะครับ ในมาตรการการปฏิบัติในระดับพื้นที่นะครับโดยเฉพาะหัวหน้าสถานีวันนี้ท่าน ผู้กำกับนะครับสภ.วารินชำราบนะครับพันตำรวจเอกสุพจน์จงอุตสาหก็ได้จัดเจ้าที่ตำรวจมาหมุนเวียนสับเปลี่ยนการปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับทั้งคอยดูแลอำนวยความสะดวกการจราจรนะครับแล้วก็การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทุกพื้นที่ก็ ระดมสรรพกำลังนะครับในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อคอยดูแลความสงบสุขนะครับก็เพื่อให้พี่น้องประชาชน มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ครับในนามของตำรวจภูธรภาค 3 นะครับแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลนะครับก็คงจะขออวยพรปีใหม่นะครับขอให้พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับก็ขอให้มีความสุขฉลองเทศกาลกันด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีแก่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมีสิ่งดีๆที่เกิดทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้เดินทาง กลับไปปฏิบัติหน้าที่นะครับหลังเทศกาลปีใหม่ ด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับขอบคุณครับ